สวัสดีครับ บ่ายนี้เรามาส่องอัปเดตล่าสุดสภาวะอากาศแปรปรวนนะครับพี่น้อง หรือการยกตัวตกของฝนจากแนวปะทะอากาศในช่วงบ่ายเย็นค่ำ 26 มีนาคมไปจนถึงรุ่งเช้า 7 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับ 27 มีนาคม ครับพี่น้อง จากโมเดลของกระแสลมระดับล่างนะฮะโดยการแผ่ลงมาของมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลาง โดยแนวการพัดของลมมรสุมนั้นพัดเป็นทิศตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้และเป็นลมใต้ไหลปกคลุมพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย รวมถึงเป็นลมตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้พัดผ่านพื้นที่ภาคใต้ด้วย กำลังลมที่อ่อนถึงปานกลางเช่นกัน ในขณะที่ทรงการพัดของกระแสลมระดับบน 500 เฮกโตปาสคาลในวันนี้พี่น้องดูนะครับ ด้านล่างนะฮะที่พัดขึ้นมาพัดเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้และตวัดขึ้นไปนะฮะขึ้นมาเป็นลมใต้ปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ซึ่งด้านบนก็ยังคงมีคลื่นกระแสลมตะวันตกพัดสวิงลงมาปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือ โดยทั้งนี้มีแนวลมพัดบรรจบหรือ convergence กันตามลูกศรที่ผมทำไว้เห็นไหมครับ ลูกศรสีดำพี่น้องก็มองนะครับแทนลมระดับล่างหรือลมมรสุมส่วนลูกศรสีขาวนั้นแทนแนวการพัดของลมระดับบนและคลื่นกระแสลมตะวันตก ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองจากแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้นขึ้นนะฮะพี่น้อง และมีลมระดับเดียวกันนะฮะเกิดจากลมระดับเดียวกันพัดเบียดสอบปะทะกัน2ทิศทาง โดยพื้นที่ไหนหรือจังหวัดใดอยู่ในแนวลมพัดเบียดสอบเบียดบรรจบเนี่ยฮะขบเหลี่ยมกันพอดีก็จะมีการยกตัวของกระแสอากาศที่สูงกว่าเขานั่นก็คือ หมายความว่าจะมีปริมาณฝนตกในพื้นที่มากกว่าเขานั่นเองฮะ และจากภาพที่ทุกท่านเห็นเป็นแบบจำลองหรือโมเดลลักษณะอากาศที่สำคัญแสดงแนวโน้มการยกตัวของไอน้ำความชื้นที่ถูกกระแสอากาศ ดันขึ้นไปนะฮะ บนชั้นบรรยากาศหรือเขาเรียกโมเดลนี้ว่า Significant Weather นะฮะ เป็นของค่ายยุโร ECMWF นั่นเองพี่น้องคาดหมายในช่วงบ่าย 4 โมงเย็นวันนี้ไปจนถึง 7 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้วันที่ 27 มีนาคม พี่น้องก็ส่องพื้นที่ของท่านโดยมองตามสีที่ผมให้ความหมายไว้ตามอัธยาศัยในกรอบข้างๆเห็นไหมครับ สีเหลืองหรือก็คือหมอกนะฮะเป็นกระแสอากาศที่ยกตัวได้ต่ำที่สุดและเกิดหมอกส่วนใหญ่มันก็จะไปเกิดช่วงท้ายๆโมเดลเห็นไหมครับพี่น้องก็คือในช่วง ก่อนรุ่งสางจนถึงช่วงเช้านะฮะ7โมงนะฮะมันสิ้นสุด7โมงวันพรุ่งนี้สำหรับสีเขียวอ่อนก็ยกตัวได้ถึงชั้นจุดน้ำค้างแข็ง850เฮกโตปาสคาลนะฮะชั้นฐานเมฆเป็นฝนได้เล็กน้อยโปรยปลายโดยฝนตกระดับปานกลางขึ้นไปหรือยกตัวได้ถึงจุดเยือกแข็งสเกลของโมเดลก็จะแสดงเป็นสีเขียวแก่ๆทึบๆนะฮะ และถ้ากระแสอากาศนั้นยกตัวขึ้นอย่างรวดเร็วกลายเป็นเมฆในแนวดิ่งแนวตั้งนะฮะสูงสูงขึ้นไปเป็นเมฆฝนฟ้าคะนองที่เขาเรียกว่า thunderstorm หรือพายุฤดูร้อน สเกลที่แสดงในโมเดลก็จะเป็นสีม่วงสีชมพูนะฮะ ก็คือเตือนภัยฟ้าคะนองลมกระโชกนั่นแหละครับพี่น้องก็มองสีม่วงชมพูเป็นหลักนะครับผมแนะนำตรงนั้นนะตก ฝนมันก็จะตกเยอะโดยพื้นที่ภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองหรือเสี่ยงพายุฤดูร้อนช่วงบ่ายค่ำไปจนถึงรุ่งเช้าของวันพรุ่งนี้เกิดได้เพียงเล็กน้อยบางแห่งนะครับบริเวณจังหวัดสุโขทัยตาก กำแพงเพชรพิษณุโลกเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะพี่น้องก็ยังคงมีฝนยกตัวตกเกิดขึ้นนะฮะ ตั้งแต่เช้ามาแล้วนะครับเห็นไหมครับก็ยังคงมีตั้งแต่บ่าย4 โมงไปก็มีพื้นที่เสี่ยงเกิดฝนฟ้าคะนองหรือพายุฤดูร้อนนะฮะ เย็นค่ำนี้ไปบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมา บุรีรัมย์สุรินทร์อุบลราชธานีอำนาจเจริญ ภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนองหรือเกิดพายุฤดูร้อนขึ้นได้นะฮะมีฝนนะฮะในช่วง เย็นค่ำวันนี้ไปจนถึงพรุ่งนี้นะฮะก็คือ4 โมงเย็นไปถึง7 โมงเช้าบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนะฮะ สองจังหวัดนี้น่าจะมีเพียงเล็กน้อยนะบางแห่งบางพื้นที่น้อยกว่าจังหวัดอื่นก็คือกาญจนบุรีและราชบุรี แล้วก็สมุทรสาคร ภาคตะวันออกนะครับเย็นนี้บ่ายนี้ไปจนถึงรุ่งสางของวันพรุ่งนี้ก็จะยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทรา สำหรับพื้นที่ภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยได้บางแห่ง นะฮะบางแห่งไม่เกิน10%นะบริเวณจังหวัดสตูลสงขลายะลานะฮะโดยพี่น้องภาคใต้จะเห็นว่าเห็นไหมครับพี่น้องในโมเดลในเช้าวันพรุ่งนี้จะมีหมอกหนาเกิดขึ้นนะฮะบริเวณจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสสวัสดีครับ